บ้านดินที่สร้างเป็นลักษณะของบ้านดินเพื่อสุขภาพที่ช่วยในการนอนหลับนะครับ จุดสำคัญก็คือผนังด้านในนะครับ คือผนังด้านในเนี่ย จะใส่ส่วนผสมของสมุนไพรที่ช่วยในการนอนหลับ หรือสมุนไพรที่ช่วยในการรักษาโรคก็ว่ากันไป ดังนั้นเวลาที่ฉาบ ตกแต่งพื้นผิวผนังด้านในนะครับ ก็จะมีส่วนผสมของสมุนไพรผสมเข้าไปกับดิน ที่ใช้ฉาบผนังด้านในนะครับ อย่างเช่น บ้านดินที่ช่วยในการนอนหลับนะครับ ก็จะผสมสมุนไพรจำพวก ที่มีสรรพคุณในการช่วยในการนอนหลับนะครับ อย่างเช่น สะเดา ขี้เหล็ก มะระ เปลือกมะกรูด เปลือกมะนาว พวกใบบัวบก หรือว่าน้ำมันหอมระเหยจากวานิลา และบางคน อาจจะผสมพวกใบกัญชาเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อช่วย ในการนอนหลับ นอกจากนั้นก็ยังมีลักษณะของบ้านดินที่ช่วยในการรักษาโรคนะครับ ก็จะผสมสมุนไพรในส่วนของโรคนั้นๆเข้าไปด้วย